สวัสดีครับ วันนี้ช่องครูไอที Channel นะครับ จะมาแนะนำวิธีการสมัคร Gmail ให้นักเรียน ทีละหลายๆ Account หลายๆ บัญชีนะครับถ้าเราสมัครในโทรศัพท์ธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยนะครับ หรือสมัครในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะสมัครได้แค่ไม่กี่บัญชีนะครับ แล้วก็ต้องใช้หมายเลขโทรศัพท์ยืนยัน หมายเลขหนึ่งก็ยืนยันได้ไม่ไม่มากนะครับ ได้แค่ไม่กี่บัญชีนะครับ ผมมีวิธีที่จะทำให้ท่านสมัคร Gmail ให้กับนักเรียนได้ทีละหลายๆ คนนะครับ หลายๆ บัญชี มีวิธีและขั้นตอนในการสมัครอย่างไรมาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ขอรบกวนนะครับให้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กดสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะได้รับชมคลิปดีๆ จากทางช่องอย่างทันท่วงทีนะครับ เริ่มต้นนะครับเข้ามาท่านจะต้องติดตั้งแอปของ Gmail ก่อนนะครับ โดยไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Gmail เข้าไปนะครับ G M A I L นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นรูปตัว M สีแดงๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะขึ้นคำว่าติดตั้งนะครับ ท่านก็กดติดตั้งไปนะครับ แต่ของผมเนี่ยติดตั้งมาแล้วมันก็เลยให้เปิดนะครับ เมื่อท่านติดตั้งนะครับ ท่านก็รอให้มันติดตั้งจนเสร็จ พอเสร็จแล้วก็จะขึ้นเหมือนของผมนี่แหละครับ ก็คือให้คลิกเปิดครับ แล้วก็คลิกเข้าไป พอคลิกขึ้นมานะครับ ถ้าเราเคยสมัคร Gmail หลาย Gmail แล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าของท่านถ้ายังไม่เคยท่านก็จะลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้นะครับนี่แต่ของผมมันมีแล้วนะครับ ผมก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ อ่าพอกดเข้ามาตรงนี้นะครับ มันมีกี่บัญชีที่เราใช้อยู่นะครับ อันนี้เคยสมัครให้เด็กหลายคนแล้วนะครับ อ่าผมจะต้องมาเพิ่มตรงนี้ครับ เรามาคลิกเพิ่ม ถ้าเราจะสมัครเพิ่มก็เพิ่มบัญชีอื่นตรงนี้นะครับ แล้ว ของ Gmail เนี่ยเขาจะให้ใช้ Gmail ใช้อีเมลของค่ายอื่นได้ด้วยนะครับ เช่น Outlook ก็ Hotmail พวก Yahoo พวกอ่า Office สามหกห้า พวกอื่นๆอีกนะครับ แต่ถ้าเราจะสมัคร Gmail เราก็คลิกไปที่ Google นะครับ อพอกดไปที่ Google แล้วก็รอนะครับ รอสักครู่นะครับ กำลังตรวจสอบข้อมูลก็จะใช้เวลาในการตรวจสอบข้อมูลสักพักหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าต่างตรงนี้มาครับ หน้าต่างของ การล็อกอินเข้าใช้งาน แต่ทีนี้ถ้าเราจะสมัคร บัญชีใหม่นะครับ เราก็คลิกตรงสร้างบัญชีตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเรามันจะมีให้เลือกสองตัวนะครับ ถ้าเราเลือกสำหรับตัวเองเนี่ยมันจะได้แค่ไม่กี่บัญชี แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเพื่อจัดการธุรกิจของฉันตรงนี้จะได้หลายบัญชีนะครับอ่าเราก็คลิกไปตรงเพื่อจัดการธุรกิจของฉันนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะให้ใส่ชื่อครับอ่าชื่อของ ชื่อของเราเราก็ใส่เข้าไปอันนี้ผมจะสมัครให้เด็กนะครับชื่อ อ่าเด็กชายล้อมเดชนะครับล้อมเดช อ่าผมก็ใส่เข้าไปนามสกุลนะครับอยู่บรรทัดล่างนะครับนามสกุล สมัครการนะครับสมัครการ นะครับอ่า ล้อมเดชสมัครการเรียบร้อยแล้วครับผมก็กดถัดไป เมื่อใส่ชื่อนามสกุลเรียบร้อยนะครับอ่าแล้วก็มันจะเข้ามาสู่หน้าต่างของข้อมูลพื้นฐานนะครับเราก็ ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับวัน นะครับวันที่นะครับเป็นวันที่ อ่าวันที่ผมจะใส่เป็นวันที่สามสิบตรงนี้ใส่อะไรก็ได้ครับเดือนนะครับ เดือนใส่เป็นเดือนมกราคมนะครับ ปีนะครับปีตรงนี้นะครับที่พิเศษก็คือปีตรงนี้จะต้องเป็นปีคริสตศักราชหรือเป็นปีคศ นะครับถ้าท่านไม่ทราบนะครับการ คำนวณหาปีก็คือเอาปีพศตั้งเอาห้าร้อยสี่สิบสามไปลบ ยกตัวอย่างเช่นปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามใช่ไหมสองห้าหกสามเราเอาห้าสี่สามไปลบก็จะเหลือสองศูนย์สองศูนย์ก็คือปีสองพันยี่สิบนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ปี เด็กนะครับแค่สิบขวบนะครับเขาเกิด ไม่ถึงนี้แล้วครับแต่ผมจะเพิ่มอายุให้เขาสักสิบปีเพื่อจะได้ไม่เป็นเยาวชนนะครับถ้าเป็นเยาวชนก็ต้องมีผู้ปกครองมีอะไรยากอีกนะครับผมจะใส่เข้าไปเป็นปีสองพันนะครับ ปีสองพันแล้วก็เพศครับคลิกตรงเพศเพศเพศหญิงเพศชายแล้วยังมีไม่ต้องการตอบไม่บอกเพศก็ได้นะครับแต่อันนี้เป็นนักเรียนนะครับผมใส่เข้าไปเลยไม่มีปัญหานะครับใส่เพศชายนะครับแล้วก็กดถัดไปครับ อ่าเสร็จแล้วทาง Gmail เขาจะ สุ่มมาให้ว่าถ้าคุณใช้ชื่อแบบนี้นะครับยังไม่มีคนใช้งานถ้าใช้แบบนี้ก็ไม่มีคนใช้งานเขาสุ่มมาให้เราเลือกสองอันนะครับแต่เราไม่เอานะครับเราจะเลือกอันที่สามสร้างที่อยู่ Gmail ของคุณเองนะครับก็กดไปตรงนี้นะครับคือเรามี Gmail ของเราอยู่แล้วนะครับเราสร้างไว้ให้เด็กแล้วนะครับตรงนี้ก็พิมพ์เข้าไปสร้างที่อยู่ Gmail ตรงนี้นะครับมันก็จะให้ใส่นะครับผมก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษการใส่ตรงนี้นะครับก็ใส่ ตัวอักษรรวม อย่างเดียวหรือรวมกับตัวเลขก็ได้แต่จะให้ชัวร์ก็คือ ใส่ตัวอักษรด้วยนะครับใส่ตัวเลขด้วยจะ จะทำให้ผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับผมใส่เข้าไปนะครับตรงนี้ผมจะใส่คำว่า ล้อมเดชนะครับใส่ชื่อของเขาเข้าไปเลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วผมก็จะใส่ปีเกิดของเขาไปด้วยนะครับ ตัวเลขนะครับ ประกอบด้วยนะครับจะได้ มั่นใจว่ามันผ่านนะครับแล้วก็กดถัดไปนะครับเมื่อเราใส่ถูกแล้วนะครับ ตัว at gmail นี้ไม่ต้องใส่นะครับทางระบบเขาใส่มาให้แล้วนะครับเมื่อเราใส่ถูกต้องแล้วก็กดถัดไป อ่าเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราถ้าผ่านนะครับถ้าไม่มีคนใช้งานก็จะมีขึ้นการกำหนดรหัสผ่านให้เราใช้งานตรงนี้ขึ้นมานะครับถ้าเราไม่แน่ใจว่าเราจะพิมพ์ถูกหรือไม่ถูกเราก็เปิดตรงนี้นะครับนี่ อ่าเปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ มันจะเห็นนะครับอ่าพิมพ์เข้าไปผมจะใส่รหัสว่า อ่าประมาณนี้นะครับอ่าถ้ากดตรงนี้ดูนะครับเห็นไหมครับถ้ากดตรงนี้ดูก็จะเห็นว่าเราพิมพ์อะไรไปนะครับ แล้วเราก็ถ้าเปิดตรงนี้ไว้เราจะเห็นแล้วก็จะพิมพ์ได้เหมือนกันนะครับเขาให้ยืนยันโดยการพิมพ์ให้เหมือนกันกับข้างบนนะครับ อ่า เราก็ใส่เข้าไปนะครับ อ่าพอใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อตรงกันทั้งข้างบนข้างล่างแล้วครับรหัสผ่านเราก็กดคำว่าถัดไปนะครับ อ่าเสร็จแล้วตรงนี้เขาจะตรงเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยนะครับอ่าถ้าเป็น สมัครด้วยโทรศัพท์ธรรมดาไม่ไม่ผ่านแอปแบบนี้นะครับแล้วก็หรือว่าสมัครทาง คอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับเขาจะต้องให้ยืนยันด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับซึ่งหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยนะครับมันก็จะใช้ยืนยันได้แค่ไม่กี่ account ไม่กี่บัญชีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทำแบบวิธีของผมนี่รับรองนะครับว่าสมัครได้ทีละหลายบัญชีนะครับพอมาถึงตรงนี้เห็นไหมครับเราไม่ต้องยืนยันให้เรากดข้ามไปเลยครับหรือถ้าเราต้องการยืนยันนะครับ เราก็กดโอเคใช่เลยใช้เลยตรงนี้ก็ได้นะครับเราแล้วเราก็จะได้ยืนยันด้วยหมายเลขโทรศัพท์แต่ผมสมัครให้เด็กนะครับ อ่าผมก็จะกดข้ามไปนะครับ เห็นไหมครับเขาก็จะถามว่าชื่อ ผู้ใช้อันนี้ชื่อว่าล้อมเดชนามสกุลสมัครการใช่ไหม อ่าบัญชี Gmail ตามนี้ถูกต้องไหมถ้าถูกต้องเราก็กดถัดไปนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะมีความเป็นส่วนตัวและข้อกำหนดนะครับมีเงื่อนไขของทาง Gmail เราจำเป็นจะต้องกดยอมรับนะครับถ้าไม่ยอมรับเราก็สมัครใช้งานไม่ได้ก็คลิกไปที่นะครับกดไปที่ฉันยอมรับนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีการตรวจสอบข้อมูล เมื่อตรวจสอบข้อมูลผ่านก็จะกลับเข้ามาสู่หน้าหน้าต่างนี้นะครับให้เราลองไปกดดูตรง รูปโปรไฟล์เรานี่นะครับ มันก็จะมีอีเมลทั้งหมดที่เราเคยสมัครจากเครื่องนี้นะครับนี่เห็นไหมครับมีล้อมเดทเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ อ่าอันนี้ก็คือเป็นการสมัคร Gmail ให้นักเรียนใช้ทีละหลายๆบัญชีนะครับโดยผ่านแอปพลิเคชัน Gmail นะครับไม่ต้องยืนยันด้วยหมายเลขโทรศัพท์ นะครับถ้าเราให้เด็กไปสมัครเองนะครับก็จะยุ่งยากยุ่งยากผู้ปกครองนะครับต้องใช้โทรศัพท์ของญาติพี่น้องของผู้ปกครองพ่อแม่ในการยืนยันนะครับยุ่งยากเราจะใช้การสมัครให้กับนักเรียนได้ใช้งาน Gmail โดยสมัครผ่านแอปพลิเคชันอย่างที่ผมทำให้ดูนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังหาวิธีอยู่นะครับ หวังว่าจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างอย่างที่ ยกตัวอย่างให้ดูในคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้นะครับยังไงก็ฝากรบกวนกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ